แล้วพยาน
ใช่ครับ <coughs> วันนี้เป็นการติดตามความก้าวหน้า ในการแก้ไขปัญหาการบุกรุก พื้นที่สาธารณะ ทางทะเลบริเวณอ่าวบ้านดอน เห็นว่ามีความก้าวหน้าเป็นลำดับ ที่อำเภอเมือง นะครับ มี 89 ขนำ ตอนนี้เหลือ ที่เป็นขนำจริงอยู่ประมาณ 4 ขนำ ที่ต้องทำการรื้อ ที่อำเภอพุนพิน มีอยู่ 83 ขนำเหลืออีก 15 ขนำ ที่เราต้องทำการรื้อ นะครับ ก็จะเห็นว่า ในระยะแรกที่เรากำหนดไว้คืออำเภอเมืองอำเภอพุนพิน ก็เป็นไปตามโรดแมพที่เรากำหนดไว้คือจะสิ้นสุดเดือน มีนานะครับ ก็เหลืออีกประมาณสัก ถ้าเทียบจริงๆคือ 19 หลังโดยประมาณ การดื้อแพ่งของผู้ประกอบการ ไม่มีการรื้อถอนแล้วก็ บางส่วนก็รื้อถอน เป็นบางส่วนนะครับ ทำให้ เราต้องใช้กฎหมาย ที่รุนแรงมากขึ้นเป็นลำดับนะครับ จะเห็นได้ว่าวันนี้ เรามีสำนักงานป้องกัน และปราบปรามการฟอกเงิน มาร่วมด้วย แล้วก็จะเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะดำเนินการ แล้วก็ ตอนนี้เราก็ เอา ดำเนินการเอาปปง.ลงมาดำเนินคดีให้เขาวัดหมายเขตว่าเขตเขาแค่ไหนที่เขาบอกว่า200 ไร่ แค่ไหนเราก็ทำตามแล้วครับตอนนี้เมื่อวานเขาปปง.ลงมาวัดเขตเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะทำควบคู่กับคดี อาญาต่อไปคดีอาญาต้องเป็นเรื่อง ของเจ้าที่ตำรวจนะครับส่วนยึดทรัพย์เนี่ยก็เป็นของปปง.
ดูการบังคับใช้กฎหมายถือว่าเข้มข้นสูงสุดแล้วยังครับ
ก็ น่าจะเข้มข้นสูงสุดแล้วครับตอนนี้นะฮะ
ครับทีนี้ เฟส2เป็นไงครับเห็นแม้ว่าเฟส1จะมีการรื้อถอนไป100 กว่าขนำเกือบหมดแล้วเหลือแค่15 ขนำแต่เฟส2นี่ดูไม่ขยับเลยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ คือเฟสสองเขารอดูท่าทีของเฟสหนึ่งอยู่นะครับว่า เราจะทำจริงหรือเปล่านะฮะ ก็ถ้าเฟสหนึ่งเนี่ย ดำเนินการคดีตามที่บอกไว้นะครับเฟสสองก็จะเริ่มขยับ
อย่างในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์เนี่ยบาง จุด มีการโฆษณาเป็นโฮมสเตย์เนี่ยตรงนี้ศรชลมองยังไงครับ
คืออันนี้เนี่ย อันนี้ต้องฝากไปทางจังหวัดด้วยนะครับบอกว่าจังหวัดเนี่ยคือต้องไม่ให้เขา มาโฆษณาในการที่จะมาเที่ยวหรือจะมานอนขนำอะไรเนี่ยนอนไม่ได้แล้วเพราะว่า เป็นสถานที่ที่ผิดกฎหมาย คือ เจ้าท่าไม่ยอมให้มีการสร้างขนำในพื้นที่นะครับคือ ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์เนี่ย มีการให้สัมปทานแต่ให้สัมปทานเฉพาะเลี้ยงหอยไม่ใช่ให้สัมปทานในการปลูกขนำ ก็ฝากไว้นะครับ
ครับอยากจะสื่ออะไรไปถึงเขาเหล่านั้นเพื่อให้เขามีการตื่นตัว
ก็ ลองมาดูที่วัดชลธารนะครับว่าตอนนี้เราดำเนินคดี ผู้ครอบครองและผู้มาแสดงตนเนี่ยยังไงบ้างนะครับให้เขาเห็นว่าเราทำจริง และจะทำให้เห็นว่าเป็นที่ประจักษ์ว่า ประชาชนในพื้นที่เนี่ยสามารถใช้พื้นที่ ในที่สาธารณะได้ทุกคนครับ ครับ
อยู่บ้าง
นี่ล็อกแจ
ตอนพี่ใส่อย่างเงี้ยแล้วตอนลุกมาแม่งหลุด
สนุก
เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายแล้วกล อ๋อ เดี๋ยวจะลื้อแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวพากันร่อนเลยนะ
เตรียมตั้งรูปขบวนครับ
ตั้งขบวน
ปั้นไม่ขึ้น
มีผู้หญิงคน
ไปเรียนพี่ไปเรียน
เดี๋ยวนะ
ของพวกผมเนี่ยถ้าไม่ทันกล้องเนี้ยกล้องตัวนี้ก็ออกอากาศครับ
โอ้ได้ยินดีเลย
ก็จะเอาเงิน จากภาษีเนี่ยครับไปช่วย แต่ก็ไม่เคยเสียภาษีเลยนะครับในเมื่อเขาจะขอต่อใบอนุญาต ก็ฝากก็เคยเสียภาษีมาฝากนะครับฝากเพราะว่าเคยเสนอ
อนุญาตพื้นที่ไม่มีอนุญาตเราไม่รู้กำหนดยังไง ก็กำหนดก็เหมือนกับเราในพื้นที่เราอยู่นี่คือไม่รับอนุญาตครับก็ผมเรียนเพิ่มเติมนี่ครับขอบคุณมากครับ
ก็มีหน้าที่ก็ประมาณ 30 ตารางเมตรบ้าง ก็ขอความร่วมมือในส่วนตรงนี้
เห็นเหลือไม่เนี่ย
หรือสำนักงานปปงนะคะกรณีที่เป็นการกระทำความผิดมูลฐานในกรณีนี้ก็จะเป็นบุกรุกทรัพยากร ธรรมชาติก็มีการส่งสำนวนไปที่ปปงก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะคะ การดำเนินการกับทรัพย์สินในทางแพ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมเห็นทางปปงมีการเรียกสอบ ทางกลุ่มผู้ประกอบการตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มีทั้งพยานแล้วก็มีทั้ง ผู้ประกอบการ
อ๋ออยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเราเชิญพยานมาให้ข้อมูลในการ ทำสำนวนของเราอะค่ะ
ปปงจะกระบวนการของปปงจากนี้ไปจะทำอะไรบ้างครับช่วยอธิบายรายละเอียดหน่อยครับเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจหน่อยครับ
อ๋อ ขออนุญาตนะคะในการดำเนินการกับทรัพย์สินของสำนักงานปปงตามกฎหมายมีประเด็นความผิดมูลฐานที่เราจะต้องดำเนินการอยู่29มูลฐานนะคะใน29มูลฐานหนึ่งในนั้นคือการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าทางบกทางน้ำทางทะเลอะไรก็ว่าไปด้วยให้เป็นองค์ประกอบความผิดบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติในกรณีนี้เป็นการมูลฐานบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติ3วงเล็บ15ของเรา ก็มีการส่งสำนวนไปยังปปง ก็อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินซึ่งกรณีนี้คณะกรรมการธุรกรรมได้สั่งตรวจสอบไปแล้วนะคะอยู่ในระหว่างรวบรวมเราไม่อาจให้ข้อมูลได้เยอะเพราะว่ามันเป็นความลับของทางราชการเราเช่นกันในการทำงานนะขออนุญาตให้ข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ความยากลำบากในการทำงานของปปงเนื่องจากมันเป็นพื้นที่ทางทะเล
กันอยู่เพราะฉะนั้นไม่ว่ายากลำบากเช่นใด
ลักษณะ ช่วยอธิบาย
เราบูรณาการกันได้เนี่ยหน่วยงานของรัฐสามารถทำได้ไม่เป็นปัญหาเพียงแต่ตอนนี้เราได้รับความร่วมมือด้วยดีเพราะฉะนั้น